สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขาย robot ถูพื้นนะครับ วันนี้มันทำได้หลายอย่างแล้วสามารถกดได้เลยครับ ที่สตาร์ทแล้วมันไปกวาดได้เลยนะครับ ใครอยากสั่งซื้อที่ Shopee หรือ Lazada ก็ได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ นี่เป็นเครื่องดูดฝุ่นของใหม่นะครับ อันนี้เป็น robot สามารถจะได้ไม่ต้องกวาดพื้นได้เลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา นะครับ อันนี้เป็น robot สามารถถูพื้นหรือกวาดพื้นก็ได้เวลาบ้านสกปรกนะพอแค่นี้ครับ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ในเกม Traffic Run กันอีกแล้วนะครับ
วันนี้มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกับ
วันนี้จะมาเล่นหนึ่งด่านพอนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมจะลงแล้วลงไม่ได้ โอเคไป ว่า ต้องสร้างแล้วผมนี่แหละต้องสร้าง ส่วนผมมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าผมไปอื่นก็จะ รอรถไฟไปก่อน นี่ไงไปแล้ว เอ้ย เอ้ย รถชนทำไมรถตั้งอ่ะ มีชิ้นส่วนทางด้วยนะครับ เป็นชิ้นส่วนลึก นี่ ไป โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย